นายช่างคิดและทำ
ในการบริหารจัดการน้ำวิศวกรจะมีวิธีการปฏิบัติและนำเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมในการช่วยแก้ไขปัญหาอย่างไร
ผมอยากจะพูดในถึงภาพรวมก่อนนะครับว่าในรวมๆแล้วเนี่ยผิวโลกเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ แล้วก็อีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบก ครับวัฏจักรของธรรมชาติเนี่ย น้ำจะระเหยแล้วก็ลอยขึ้นไปบน อากาศ ลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ ตกกลับลงมาบนบก แล้วก็ไหลจากที่สูงกลับลงไปที่ต่ำครับการบริหารโครงการทางวิศวกรรมเนี่ยขั้นแรกนะครับจะต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้แค่ไหนนะทางด้าน เศรษฐศาสตร์วิศวกรรมด้วยนะครับคือวิศวกรเนี่ยจะคิดถึงเรื่องการทำยังไงให้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ให้ประหยัดด้วยบริหารตอนช่วงใช้ด้วยนะครับนะ แล้วก็เรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยนะครับผลกระทบต่อทางด้านของความปลอดภัย นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราใช้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องใช้ข้อมูลทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับว่าฝนจะตกที่ไหนนะครับ แล้วก็ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ว่ามันจะไหลไปทางไหนนะไอ้ที่ว่าจากสูงไม่ต่ำนะเพราะฉะนั้นจะมีแบบจำลองทางทางคณิตศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า น้ำมันไหลมาทางไหนแล้วสิ่งกีดขวางอยู่ทางไหนอะไรทางไหนเนี่ยก็จัดการได้ นะครับจะนำไปเก็บเท่าไหร่จะใช้เท่าไหร่นะฮะจะให้มันแวะตรงไหนบ้างนะหรือว่าจะสร้างอาคารบังคับน้ำเพื่อให้มันไหลไปทางไหนเพื่อไปใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการเนี่ย ได้ครับ ก็คง ทั้งหมดย่อๆโดยหลักการจะมีอย่างนี้นะครับ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาด้านวิศวกรรมสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่แอปพลิเคชัน ซี โอ อี Thailand ค่ะ
สภาวิศวกรพัฒนาความรู้คู่จรรยาบรรณสร้างสรรค์สังคมไทยก้าวไกลสู่สากล